Clearance โปรโมชั่น 11/11 วันนี้เรามาดูกัน ลดขั้นต่ำ 50,000 สูงสุด 200,000 บาท มาดูเลยครับมา Benz CLS 250 CDI 2014 คันนี้ ราคา 779,000 ลดเหลือ 719,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 สาย AMG ห้ามพลาด AMG E63 คันนี้ 1,590,000 ลดไป 1,459,000 เงินสดมา ประหยัดสุดๆ รถใช้งานกิโลละบาท Benz E 200 CNG มาดู 519,000 ลดเหลือ 439,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 BMW 320D F30 คันนี้ของแต่ง 500,000 กว่า ราคาเต็ม 799,000 ลดเหลือ 739,000 ลด 60,000 คันนี้ดาวน์ 200,000 นะครับ ผ่อนประมาณ 10,000แรสุดๆ คันนี้เปิดประทุน BMW 325i E93 เปิดประทุน 1,359,000 นะ วันนี้ลดเหลือ 1,159,000 ลด 200,000 ดาว 250,000 ผ่อนประมาณ 20,000 Benz S-Class 280 ฟังก์ชันงามๆทุกระบบใช้ได้ 239,000 ลดไปเลย 50,000 เหลือ 189,000 คันนี้ขายเงินสดนะครับ รีบมา